ทายสโลแกนโฆษณา
ไร้รอยต่อ
ทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น
ต้นตีน
หนึ่งสองสามก็ค่ะ
ชุดเครื่องนอนโตโต้
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีหนึ่งสองสาม ก็ค่ะ
เบนเน็ต
เบนเน็ตอะไร
เบนเน็ตหวังมั้ง มึงให้ตอบยันนามสกุลยันชื่อพ่อชื่อแม่เขาเลยเหรอ ก็เบนเน็ตขวดนึงค่ะ
เขาขายไม่กัน
เบนเน็ตเบนเน็ตอะไรมันมีอีก
เบนเน็ตแซ่ตั้งค่ะ เบนเน็ตอะไร
เบนเน็ต C&E
อ๋อ โอเคโอเค
ตอบเหมือนเป็นผัวบุ๋มปนัดดา มึงจะรู้เรื่องขนาดนั้นไปทำไม
ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
กูนี่แหละ
หนึ่งสองสาม
บาร์บีคอน
ผิด
บาร์บี้ก็มันชื่อมังกรเว้ย
หนึ่งสองสาม
บาร์บีคิวพลาซ่า
ถูกต้อง
เออบาร์บีคิวพลาซ่าบาร์บีคอนอะไรวะ
อร่อยดีมีประโยชน์
อร่อยดีบุ๋มก็ว่าดี เบนเน็ตแซ่ตั้ง
หนึ่งสองสาม
ผัก
ยาอี
เจรู้เจรู้ดัชมิล
เออ
ดีมีประโยชน์
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
คำถามก็แก คนตอบก็แก
หนึ่งสองสาม
วาเป็ก
บ้า
ใช่
แอบแพ้เลยแพ้เลย
โพสเรียน
หนึ่งในใจคุณหนึ่งสองสามผิวครับ
เบอร์ดี้ เย้
เก๋าตั้งแต่รุ่นพ่อหนึ่งสองสามจะปาม
นันยาง
ผิดร้านข้าวต้มปลาตรงนี้
ขายปลา
เก่าตั้งแต่รุ่นพ่อแล้ว
หวาน
ไม่เข้มข้นเราไม่นอนหนึ่งสองสามปอย
วีต้า
เย้
และนี่ก็คือ